สมมติถ้าไม่เข้าไปจะรู้ไหมว่าเขาคิดอะไร
คุณเข้าไปได้นี่แต่คุณชูสามนิ้วเพื่อคำถามคุณตอบฉันเด็กคุณชูสามนิ้วเพื่ออะไร
วันนั้นเขาบอกว่าเขาถ่ายรูปให้เป็นที่ระลึก
ฉันอยากรู้ คุณไม่จำเป็นต้องชูคุณยืนเฉยๆก็ได้แต่คุณชู
และอย่าง มันอยู่ในกลุ่มของเขา
สัญลักษณ์ คุณไม่ชูก็ได้
ไม่ผมถามว่า
คุณอย่าห้ามอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันถ้าฉันถูกจับขอบคุณประกันใช่ไหม ไม่ได้ทำตัวแบบเขาแต่ฉันรับไม่ได้เข้ากลุ่มแบบนั้นสามนิ้ว
ไม่ใช่คือ ผมต้องอธิบายว่า มันก็คือคนไทยเหมือนกันถ้าใช้ความรุนแรงมันจะตายไม่รู้จบผมจะบอกให้
คุณเชื่อไหมฉันยอมพลีชีพเพื่อปกป้องสถาบันฉันยอม
ไม่ ตายไปคนหนึ่งก็ไม่คุ้มมันก็ต้องตายเรื่อยๆตายเรื่อยๆมันต้องขัดแย้งอย่างนี้ไปเรื่อย
มันก็ต้องตาย
ไม่พ้นหรอกยังไงไม่ต้องนองเลือดอยู่แล้ว
ๆไม่ได้
ไม่พ้นหรอก
คุณเข้าม็อบมันฉันเข้าใจแต่ทำไมคุณต้องชูสามนิ้ว
มันต้องมีแน่นอน
อย่าไปฆ่าเขาเพราะว่า
เพื่ออะไรคุณตอบคำถามให้ฉัน
ถ้าไม่นองเลือดไม่จบงานที่ถ้าไม่นองเลือดไม่จบจะบอกให้ ไม่จบงานที่ถ้าไม่นองเลือดไม่จบจะบอกให้
มันต้องมี เขาก็คือคน
เราไปเจอป้าคนหนึ่งด้วยคุณนพจรสวันนี้
ฮะ ป้าท่านเดิมครับคุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้คือป้าที่ใส่เสื้อเหลืองแล้วขู่ว่าเอาง่ายๆมันมีคลิปนะฮะแล้วขู่ว่าจะตบเด็กที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะถ้าไปทำไม่ดีตอนช่วงระหว่างขบวนเสด็จมาก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไป
อ้าว
ค่ะ
ป้าคนนี้ฮะป้ากาลยานีจูปลางอายุ63ปีที่ว่าเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันจากอยุธยาเนี่ยนะฮะ
มาพร้อมกับคู่หูเลยวันนี้
นี่ มาทั้งคู่ครับมา
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่เห็นพวกมันจับจ้วงสถาบันเนี่ยมันเหมือนเรียกพลังใจให้เราต้องลุกขึ้นมากัน ป้าไอ้ปะทะนะพี่ป้าไม่นั่นหรอกเพราะว่าเด็กพวกนี้ฉลาดมันแอบถ่ายคลิปแอบอะไรให้เราโมโหยั่วยุ ถือว่ามันทำให้เรามันยั่วยุเขาที่บอกป้าจะตบเด็กอ่ะก็ในเมื่อมันยก3 นิ้วอ่ะ แล้วจะไม่ให้เราทำได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมเรามารับเสด็จกันทั้งสองฝั่งเสื้อเหลืองทั้งนั้นมันสิมายกตรงนี้สิป้าสองคนพร้อมตบมันอยู่แล้ว ตบป้าตบป้าสองคนเนี่ยลุยอยู่แล้ว